ครับ
กาแฟกำลังขึ้น
ครับ
กาแฟกำลังขึ้น
ครับ
กาแฟกำลังขึ้น
ครับ
ได้บ่
ครับ
บ่ได้
เอาไหม
ทำไม
ครับ
ไม่ตัวหัวไม่ตัวนี่
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะครับผมเนาะ อัน ลุงสางมี่ นะครับ ภารกิจใหม่นะครับผม นะครับให้ ไปเฮ็ด แฮปนี่ให้เพิ่นนะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันว่าที่ไปทุ่งนา ก็เราไม่ได้มาทุ่งนาที่วังเยี่ยมนานแล้วนะ เราไม่ได้มาทุ่งนาที่วังเยี่ยมนานแล้วนะ สิแวะไปเบิ่งภาพไปเบิ่งทุ่งนาวังเยี่ยมนะครับผมเนาะ <coughs> ภาพไปแวะเบิ่งทุ่งนาอยู่วังเยี่ยม เออถ้าพูดว่าพูดถึงทุ่งนาที่วังเยี่ยมนะครับนึกถึงแบบ สมัยก่อนเนาะแบบ แต่ก่อนเขามาพากันมาเฮ็ดนานะเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะโอ้ ตั้งแต่กี่มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแบบเป็นหนองเป็นน้ำกัน <laughs> เดี๋ยวผมเดี๋ยวภาพเล่นน้ำเก่าๆมาลงให้เบิ่งนำนะครับตะกี้นะคิดฮอดคิดฮอดสมัยตะกี้เล่นน้ำกัน นี่แหละเล่นน้ำแบบนี้ก็คือ สนุกสนานกันไปนะครับตะกี้เขามาเห็นหน้าเนาะ
นั่นละ ตั้งตั้งท่าดีๆดิ เออได้ไหม เกียด เอาลงมาโดดลงดูท่าดิ โดดท่าเมื่อกี้มึงดู <laughs> ก็น่ะเอาหลังลงเสย ครับไม่ได้ให้แล้วแม่ เริ่มเริ่มถือมานั่ง ลุงโดดให้แม่จำลองไม่รู้เพิ่นบ่ได้เมื่อกี้
พอแล้วมันเป็นอย่างอื่น
มันบ่เป็นดอก
มันเมื่อย
มันสิปีนกันมาได้บ่บัดนี้ เอาเอาม้วนอ่าม้วนมึงดูม้วนมึงดู ม้วนตัวม้วนตัว อีกรอบนึงเมียขอเมียขออีกรอบนึง
อะไรวะ
ตีลังกาหลังให้เบิ่งดูลุงได้ปะ
นี่เป็นฟ้ากระเดิดเลยเด้อ โอ้ยเอาฟ้ากระเดิดแล้วพ่อโลด
ครับ เอากินมาเคลียร์เหลี่ยมเธอแบบนี้ ใช่ครับ
เมื่อยละ
คือผมเป็นคนกิน
อีกรอบนึงอีกรอบนึง ป้าแตนเตรียมแล้วป้าแตนเตรียมแล้ว
ใส่สินก็ได้
บอกว่าตั้งห้านเนาะลง
ใส่
กลาง
ฮะลงไปกลางคุณนะ
ไม่กลางเนี่ย
น้อยตกน้
กลางกลางเลย
ำตะกี้ดังได้กดสีน่ะ
โอ้ ลึกเด้สุดเย็นมือผมเลยเนี่ย
แวน
มาแล้ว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 
เออลุงพ่อน่ะ ลงมา ขอท่าจวด
ขอท้าจวดเร็ว
สอง
มาโดดแม่ ไม่เด้ สู้เด้อเบิ้งแล้วก็เรียนรู้เด้อ
ครับ
ไปกำลัง
ครับ
ไปกำลัง
ครับ
ไปกำลัง
ครับ
ได้มา
ครับ
มาได้
เอาไหม
เข้ามา
ครับ
ไม่ตัวหัวให้ไม่ตัวนี่
ครับ ครับสวัสดีครับ
ข้าวตัวน้ำจมที่เล่นสะโพกขึ้นมาเลย
คือจังอ่ะนะคือจังกันเชียร์ดิโม่ไหม
ไปพ่นโดดไปกันได้หลบ
คือจังเชียร์ดิโม่เลยล่ะ
ดึงขึ้นนะเฮ้ย
ไม่ได้ท่าเขียดเลยว่าหันนี่ฟ้าวโดดโทษ
เอาสิ
ได้อยู่ คือว่า
ขึ้นมา
ไม่
เอาป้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 าตีลังกาล่างกันบ้างนะป้า ตีลังกาล่างไปบ้างนะ เอาเด้อเอาเด้อ ตั้งกล้องให้ดีเด้อ เอาหมดนี้ก็ได้ ไม่ได้ปะ
ตำโพดนี่แหละเออ พอดีปีนเต้นไปบักหินเดี๋ยวครับ นี่ เอาแบบนี้ก็แบบเน็ตนี่ตีดู เออ โอ้ยเขาอยากให้โดดอยู่นี่แม่ เขาอยากให้โดดอยู่นี่แม่สิ คือสิลงพวกนี้นะ
เอาดูเอาดูลุงเอาดู แล้วกลางหลังแล้วกลางหลังเอา เอา
ได้ ได้
สิเป็นยัง
ตอนนี้ที่ก็จะเป็นอะไรที่ผ่านตาม
ตาแดงแล้วเหลือน้ำไหล
เรื่องคือเครื่องกับตาผู้ใดก็ มาดามอยู่หลังรถเด้อ เนี่ย เนี่ยขึ้นมาได้บาทนี่
ให้มาถึงนะครับผม มาถึงทุ่งนาแล้วโอ้คนท่านไหนไถหุดหน้าอยู่ตัวนี้ <coughs> เนี่ยเดือนมีนานี่ก็ได้พากันเริ่มไถหุดหน้าได้เนาะ โอ้เพิ่นถางเพิ่นมาถาง ถางหญ้าถางป่าถางดงอยู่ตัวนี้ อืม ลุงเสือเพิ่นก็มาตัดหญ้าตัดหยังไว้อยู่ตัวนี้ โอ้บ่แม่นเขาเจ้าขายไม้ยูคาตัวนี้ นะครับผม เดี๋ยวเขาบอกว่าเบิ่งสาหน่วยนี่สระ สระลูกนี้มีตำนาน ป้าข่อยจะลงไปปล่อยยังไงระบาดที่นี่ อืม ข่อยสิลงไปปล่อยป่าจังใดบัดที่นี่ อืม เอาปลามาปล่อยนะครับผมปลาที่จับมาเมื่อวานนะครับทางนี้นะ อืม โอ้ค่อยหาหมองกัน อึ๊บ โอ้ ลงทางนี้ได้อยู่บ่หึ นี่ครับสระ สระลูกนี้มีตำนาน เบิ่งพุ่นนะ โอ้สระบ่ได้มา พ่อใหญ่พ่นบ่มาเบิ่งสระเบิ่ง หน้าเจ้าของเทื่อเนาะ อืม เบิ่งสระเบิ่งหน้าเจ้าของเบิ่งดูหน่อย โอ้ คือจังมีห้อยคนลงแท้สระหน่อยนี่แม่ นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงไปปล่อยปลาอยู่ข้างล่างนะครับเด้อ เอฟ ซี เด้อ เดี๋ยวเอาปลากันปลาที่เราจับมาเมื่อวานนะครับผมนี่ ยังบ่ทันได้ ตายเด้ เอฟ ซี ปลาที่จับเมื่อวานนะครับผมสิได้เอามาปล่อยนะครับผมเนาะ ปลาเอามาปล่อย ไปลงไปเฮ้า ปลา ข่อยเทลงนี่ซะบ่มันก็ลึกแท้ ข่อยสิลงไปข่อยลงไปแล้วข่อยสิขึ้นมาได้บ่บัดนี้ พี่น้องเอ้ย หมื่นหมื่น หมื่นหมื่น อึ๊บโอ้ย ไป โอ้ยตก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  โอ้ย นั่นตั้งแต่ปล่อยป่าปล่อยคนตัวนี้ ไป ไปเด้อ พอน้ำแล้วไป โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดู ปลาช่อน อืม นี่ ไปแล้วปลาช่อน ปลาช่อนไปแล้วไปแล้วปลาดุกก็มีด้วยเนี่ย ปลาดุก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  อ่ะไป มาที่นี่ ไป เอา สานี่มีตำนาน เขา เคยมาเล่นน้ำกันโอ้โหปลาปลาปลา อืมก็ ปลาก็เริ่ม ได้น้ำแล้วนะ ปล่อยปลาครับผม เคยขึ้นยังไงบ้างเนี่ย พี่น้องเอ้ยมันมันตื่นๆเลยเนี่ยขอยางลงมา อึ๊บ อืม นะฮะ ก็ได้ปล่อยปลานะครับผม โอ้หญ้าหกคัก พี่น้องเอ้ย คนปลา ปลาช่อนที่มันขึ้นมา เล่นน้ำนะเห็นไหม ปลาเริ่มโผล่มาหาน้ำแล้ว อันเห็นอยู่หันใบไม้เด้ครับผมพูนปลา บ่อนจุ๊บจับจุ๊บจับอยู่หัน นี่ ขึ้นมาแล้วเห็นไหม ได้น้ำได้เนี่ย นี่ครับปลาในน้ำนะเอามาปล่อยเมื่อกี้เนี่ย ทำความรู้จักกับพุ่มอยู่ในสาเด้อ <laughs> ไปโน่นละไปโน่นละ นี่ครับน้องปลา โอ้ วันนี้คือปลาที่บ่าวมืดจับมาเมื่อวานนะครับผม ที่เราลองจับมาเมื่อวานเนี่ยมาปล่อยสระ สระลูกนี้ โอเคครับผม